สวัสดีค่ะเพื่อน ต้นนางกวัก อุ้ย ตอนนั้นแตกยอดแล้วค่ะ ใส่ดิน พอใส่ดินลงไปเขาก็แตกยอดเลยค่ะ สวย กำลังสวย แต่ว่าบ่ได้บำรุงเขาเลย ใบเขาก็เลยไม่เขียวสดนะคะ ไม่รู้เขาบำรุงด้วยอะไร ยาบ้านเราก็ไม่มี ใบก้ามปูบ้านอะไรไม่มีนะคะ อยู่ต่างประเทศเนาะ ต้นนางกวักละจ้ะเนาะ สวยดี เห็นบ่ ลำต้นเขาจะคล้ายๆ บอนบ้านเราอะค่ะ เห็นบ่คะ แล้วก็ต้นโป๊ยเซียน ออกดอกตลอดปีจ้ะ ยังต่ำก็สามสี่ดอกประมาณนี้แหละค่ะ นี่ไม่ได้บำรุงค่ะ ว่าจะเปลี่ยนกระถางแล้ว 3-4 ปีมาแล้วค่ะเนี่ย ยังไม่ได้เลย นั่นเปลี่ยนเลยจ้ะ เห็นบ่ ช่อดอกเขา เขาจะติดดอกตลอด นี่ก็กำลังแตกยอด แทงยอดแทงดอกเนาะค่ะ ออกดอกตลอดปีจ้ะ ปกติถ้าบำรุงดีๆ นี่จะดอกใหญ่มากเลยค่ะ นะคะ ไปดูผักต่อจ้ะ เนี่ยต้นอันเนี้ย ต้นน้ำชาจ้ะ ต้นวาลไมสตา คล้ายๆ โสมฝรั่ง พูดซะง่ายๆ โสมไทย โสมฝรั่งนี่ค่ะ แต่เราเรียกโสมนะคะ วาลไมสตาเนาะ เดี๋ยวจะตัด ถ้าไม่ตัดเขาก็จะแห้งทิ้งเปล่าๆ จ้ะ ตัดแล้วก็เอาไปสลัดสลัดเช็ดให้สะอาด ล้างให้สะอาด เช็ดให้สะอาด แล้วก็สะเด็ดน้ำ แล้วก็ตากแดดเนาะ แต่ช่วงนี้บ่มีแดดเนาะค่ะ ทำเป็นน้ำชาต้มค่ะ เนี่ยเดี๋ยวจะตัดไปตากแห้งอบแห้ง ไม่ให้เสียทิ้งเนาะค่ะ ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็ต้นคล้ายๆ กับ เนี่ยต้นโป๊ยกั๊กค่ะ บ้านเราอะ ซิมอโรมาเนาะค่ะ ต้นแบบนี้ค่ะ ที่ใส่ซุปใส่พะโล้อะค่ะ กลิ่นเขาจะแบบนี้ กลิ่นใบ แต่ใบเขาจะแข็ง ใบเขาจะแข็ง นี่ผักสลัดก็ตอนแรกจะถอนทิ้ง <laughs> เลยถอนมาแยกปลูกในนี่ นี่ค่ะ ถ้าใบกลิ่นเขาจะเหมือน อร่อยมาก ชอบคล้ายๆ ใบเหมือนขิงอะ แต่ว่าใบเขาจะแข็ง แข็งกว่าใบขิง ใบขิงมันจะอ่อนใช่ไหมคะ เนาะ โอเคจ้ะ นี่ผักคะน้าจ้ะ เนี่ย ยอดบ่งามเลยจ้ะ ถ้าบ่เด็ดกิน นี่ค่ะ คะน้า เดี๋ยวก็จะไปสวนพี่ทิพย์แล้วค่ะเนาะ จักคะน้าเพิ่นสิมีบ่ โอ้ บ่ฮู้คือกัน เพิ่นบอกว่าอิหยังดุก็บ่ได้ฟังเพิ่นเนาะ คะน้าจักก็มีบ่บุค่ะ เดี๋ยววันนี้จะเด็ดไปจ้ะ คะน้าเนาะ เห็นบ่ ยอดอ้วๆ ทั้งนั้นเลยจ้ะ เด็ดเดี๋ยวเขาก็แตกอีกจ้ะ แล้วก็เอาดินผักใส่เพิ่มเนาะ สารพัดผักเลยค่ะนี่ <laughs> หญ้าเอ็นยืด สตรอเบอรี่ ผักเครสนะคะ สารพัดผักของข่อย <laughs> มาจ้ะ เด็ดเลย ลงมือเด็ด บึ้ม โอ้ย เสียงแตก ดังหัก หักดังโปรโปร นี่ค่ะ ลวกก็ได้ จิ้มสดก็ได้ แต่ว่าส่วนมากจะลวกจิ้มพอสะดุ้งสะดุ้งเนาะค่ะ เพราะว่าเนี่ย อันนี้ก็ปล่อยให้เขารัดก่อนหรือยังไงเนาะ เห็นบ่ กำลังแตกยอดเนาะค่ะ เนี่ย กำลังแตกยอด เห็นบ่ อ่ะ ต้นอันนี้ก็เอาถิ่มเถาะ ต้นตำลึง คล้ายๆ ตำลึง แต่เขาบ่กินหรอกจ้ะ มันคือกัน แต่ว่ามันเป็นขน นี่ค่ะ กำลังแตกยอด เห็นบ่ เนี่ย อันนี้ก็แม่น ยังบ่ใหญ่จ้ะ เนี่ย ได้สองยอด สามยอด สองยอดนี่ก็โอเคแล้วค่ะ ผักคะน้านะคะ ตอนแรกว่าจะทิ้งเนาะค่ะ เนี่ย เม็ดเขา เดี๋ยวจะเก็บไว้เม็ดคะน้าเนาะ เริ่มจะแก่แล้ว อ้าว เสียงแพะมาจากไหน <laughs> ร้องไปแต่แบะๆ อันนี้ก็ผักอะไรไม่รู้จ้ะ อาหารนกค่ะ มันเป็นแบบคล้ายๆ อยู่ในอาหารนกเนาะค่ะ เอาซื้อเม็ด ซื้ออาหารนกมา มันก็เลยมาร่วงเนาะค่ะ ก็จะเหลืออะไรกินได้ค่ะ เก็บกินได้ มันคล้ายๆ กวางตุ้งเรา ผักกาดกวางตุ้ง เห็นบ่ เนี่ย ดีใจจ้ะ ผักกวางตุ้งค่ะ กวางตุ้งตั้งหลายปีแล้วจ้ะ เอาเม็ดมาหว่านทิ้งเนาะค่ะ ตั้งซองหนึ่งค่ะ ต้นเดียวขึ้นค่ะเพื่อนๆ เนี่ย ออกดอกละ บ่กินจ้ะ บ่กิน ผักกวางตุ้งอะค่ะ จะเก็บเอาเม็ดเขาไว้ โอ้ย สุดยอด ต้นเดียวขอรอ แล้วก็ผักชีฝอยนะคะ อุ้ย ไม่ใช่ต้นเดียวสิ ใช่ไหม อันนี้ต้น อ๋อ ผักขม ผักขม ตกใจ ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ อันนี้แล้วก็ต้นส้มค่ะ เห็นบ่ ปลูกเล่นๆ อะไรปลูกเล่นๆ ขึ้นดีๆ จ้ะ นี่ค่ะ นี่ก็ผักขมกำลังงาม สวนเล็กๆ เนาะค่ะ นี่ก็จะเก็บ นี่ก็แม่นเนาะ ใช่ไหม บ่ใช่ดอก อันนี้บ่แม่นผักคะน้าแล้วค่ะ อันนี้ของฝรั่งจ้ะ ฝรั่ง อันนี้ก็แม่น เดี๋ยวเก็บหมดเลยจ้ะ เอาไปลวกจิ้ม ถ้าบ่เก็บนี่ อันแมลงผีเสื้อจ้ะ มาหยุดครองที่เลยจ้ะ <laughs> อุ้ย สตรอเบอรี่ เดี๋ยวเอาวางก่อนเนาะ ผักเนาะ นี่สตรอเบอรี่ได้กินอยู่ปีนี้ เห็นบ่คะ โอ้ย ลูกสวยๆ เลย ปีนี้ได้กินสวย ลูกสวยอยู่ค่ะ สุดยอดเลย อันนั้นก็เลยบ่งามเลยเนาะ เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะจ๊ะ นี่ สตรอเบอรี่ นี่อีกลูก สองลูก สามลูก เห็นบ่คะเพื่อนๆ โอ้ย ใบเขาบัง เนี่ย อุ้ย ปีนี้ดอกลูกใหญ่ค่ะ ดู นี่อีกลูกหนึ่งเล็กๆ <laughs> น่ารักจิ๋วๆ นี่ค่ะ อุ้ย ได้อยู่เด้นี่ นั่นอีกตั้งหลายลูก เห็นบ่ ยังเขียวอยู่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ นู่น ดูดีๆ เด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ลูกจ้า สุดยอด สตรอเบอรี่นี่ปลูกง่ายจ้ะเพราะว่าเขามีอันเนี่ย เห็นบ่คะเขาจะมีราก เดี๋ยวว่าจะ หากระถางมาแล้วก็มาเด็ดออกแล้วก็ปลูกเอาเนาะค่ะ อันนี้ก็ฝังไว้เห็นบ่ฝังไว้ฮะนี่สตรอเบอรี่ สวยๆจ้า บรรยากาศครึ้มจ้ะ ต้นทับทิมเอ้ากล่องคือมันมัวแท้เนาะ โอ้ยถ้ามีแดดออกนี่งามนะนี่ผักชีลาว น้ำพอแล้วค่ะดีใจ ต้นผักกวางตุ้งรอดต้นหนึ่งค่ะโอ้ยเนาะ <laughs> คักเนาะ สองต้นนี้ไม่รู้ใช่หรือเปล่าหรือว่าผักขมไม่รู้แต่ในที่แน่ๆผักกวางตุ้งเลยตัวนี้เห็นบ่ค่ะ สุดยอด เสาร์นี้ก็ จะไปสวนพิทิพย์ ไม่รู้ว่าถึงกี่โมงเนาะค่ะถ้าน้องต้นรักหรือว่าเพื่อนแมว ว่างก็มาเด้อจะมาทักทายกันที่สวนพิทิพย์เนาะค่ะบ่สามารถบอกได้เห็นบ่จ้ะอันนี้สวนเลยจ้ะเห็นบ่ ต้องย้ายพริกมาปลูกแล้วค่ะ บ่รอดจ้ะเห็นบ่ใบโสนๆแล้วโอ้ยเสียดายเด้เนาะ อันนี้ก็ผักขม ที่รอดนะคะ แล้วก็เอาผักชีเลียดมาหว่าน จักสิขึ้นให้บ่บุถ้าบ่ขึ้นก็ อันนี้ผักกาด ผักกาดขึ้นแล้วจ้ะนี่เห็นบ่โอ้ยเสียดายเราเอาอันนั้นมาแซมแล้วแม่ เอาอันไหนขึ้นก็กินอันไหนไม่ขึ้นก็ไม่กินแล้วเนาะถ้ามันไม่รอดก็ปลูกใหม่เนาะค่ะ อันนี้ก็คล้ายๆผักกาด ผักกาดที่เด็ดกินใบอะค่ะเนาะ ประมาณนี้ค่ะเนาะนี่อุ้ยนี่ มะเขือเทศเริ่มใหญ่แล้วจ้ะบ่ได้ตั้งใจปลูกค่ะ มันเป็นดินปลูกผักเราเอาเม็ดลูกมะเขือเทศเน่าทั้งลูกแบบนี้ค่ะเอามาฝังปุ๊บ ที่นี่ก็ บ่ได้รดน้ำบ่สนใจจ้ะคือปลูกบ่ตั้งใจปลูกเนาะค่ะแล้วก็ ที่นี่ก็มันก็เลยขึ้นต้นนึงค่ะมันก็เลยไว้ไม่ถอนทิ้งเนาะค่ะ ปกติบ่ชอบกินมะเขือเทศแต่ว่ามันปลูกยากดูแลยากจ้ะ ก็เลยบ่อยากปลูกเนาะอันนี้ก็ ผักขม นี่ก็กระถางนี่ก็คือสิบ่รอดดอกจ้ะสองกระถางนั่นจะรอดอยู่ เนาะค่ะประมาณนี้สตรอเบอรี่ที่สวนนะปีนี้ได้กินอยู่ นี่ก็หญ้าเอ็นยืดจ้ะ เอามาปลูกต้นเล็กๆเห็นไหมดอกออกช่อดอกออก เนี่ยเอามาปลูกเล็กๆใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าแล้วจ้ะ นี่ก็ผักเคลนะคะผักเคลเนาะเราก็เรียกผักคะน้าฝรั่งนะจ๊ะ ใบคะน้าใบยิกอะค่ะผักใบยิก <laughs> ยิกๆงอๆแต่มันอร่อยบางคนก็ไม่ชอบ PMM ก็บอกบ่ชอบกินเนาะ ก็แล้วแต่คนมักแล้วเนาะ PMM เนาะ นี่ค่ะ มีความสุขหลายจ้ะ ได้ยินเสียงฟ้าฮ้องบ่ ครึมครึมครึมอยู่จ้ะ นี่จ้ะ ก็มาชมสวนผักสตรอเบอรี่สวยๆ ตะไคร้ก็งาม เห็นบ่ ตะไคร้พี่สาวเอามาให้จ้ะ นี่ก็หญ้าเอ็นยืดจ้ะ หญ้าเอ็นยืด หญ้าฟันสิงงาม รวมกันเบ้อเร่อเลย บ่ถอนทิ้ง ใครสิว่าเฮาขี้คร้านก็ซ่ามแล้ว มันเป็นผัก บ่ได้ไปมีสารเสริญอะไร เนี่ย ถึงเวลาฉันก็เด็ดเอาตรงนี้แหละ เอาไปต้มดื่มจ้ะ ล้างให้สะอาด ล้างเกลือ ล้างสารส้ม แช่สารส้ม 5 นาทีเนาะ นี่ดอกไม้ อุ้ย บานแล้ว สวย หอมเด้ หอมจังเลย เข้ากันดี นั่น ร่วงแล้วลูกหนึ่ง โอ้ยเนาะ แป๊บหนึ่ง ดูค่ะ สตรอเบอรี่สีแดง เข้ากับบรรยากาศดอกไม้สีชมพู ขอให้ทุกคนมีความสุขนะจ๊ะ วันนี้ก็ว่าสิไปอัน อิหยังล่ะ ไปหาเห็ดเนาะ แว่นตาก็มาพัง ก็บ่ได้พังหรอกค่ะ ขามันงอมันโค้งค่ะ เข้าโรงพยาบาลตั้งแต่วันพฤหัส หมอเขาทำร่วง เราก็ว่าแต่มันบ่เป็นหยังเนาะ ก็เลยบ่ได้บอกเขาว่าเธอทำของฉันเสีย เขาจะได้จ่ายให้เนาะ ก็เลยคิดว่า เออ ถือใจซื่อเนาะค่ะ <laughs> เราเป็นคนไม่คิดอะไรกับใคร เออ มันตกก็ตก ถ้ามันไม่เป็นไรก็โอเคจ้ะ ประมาณนั้นแหละค่ะ โอ้ย สวยๆ ดอกกุหลาบสีชมพู สีบานเย็นนะคะ พูดง่าย แล้วก็หอมด้วย <sighs> ยุงก็พอยุงเนาะ นี่ค่ะ สวยเด้อจ้ะเด้อ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ เจอกันคลิปหน้า วิดีโอหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุข ชมผักไปด้วยกันเนาะ แต่ละคนก็ใช้ชีวิตไม่เหมือนกันเนาะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขเนาะค่ะ ใช้ชีวิตไม่เหมือนกัน แต่ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข บอกตัวเองว่าต้องสู้ แล้วก็มีความสุขเนาะค่ะ อดทน คิดถึงบ้านทุกคนแล้วค่ะ ช่วงนี้เนาะ ช่วงโคเนาะค่ะ ไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขเด้อจ้ะ สวัสดีจ้า ขอให้ทุกคนมีความสุข เจอกันคลิปหน้าจ้ะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ เพื่อนๆ บ๊ายบาย ไปละจ้า